สวัสดีครับ ยินดีพบกับช่องแชมป์แห่ไปเรื่อยนะครับ ในที่สุดของวันนี้ของปีนี้ก็คือ แห่งานบ้านเราแล้วนะครับผม เดือนธันวาแห่งานบ้านเรา ชุดมือกลองก็สีชมพูหวานแหววนะครับ สีหมดกลุ่มเลยครับผม สีน่ารักเหมือนเดิมเช่นเคยโหดมาหลายปีแล้วครับพี่แชมป์ฝากบอก ก็มาหลังโกดังนะครับ มาเอาของครับผมไปแล้วเจอกันตอนหน้าที่ประทับครับ ครับ ก็ตอนนี้ก็เดินมาเอาของเสร็จเรียบร้อย มือกลองขี้ตึก มือรองหัวใจ ก็ สลับวันนี้ก็ เดี๋ยวพาไปชมอีกมากมายครับผมเหลืออีกเยอะครับงานนี้วันนี้ ก็ผมเจอกันครับผมจุ๊บ
เร็วมาดูหน้าอุดรเร็วโคตรสวยเลย
หน้าอุดรนะครับผม
นี่
กล้องหรือเครื่องถ่ายเอกสารครับเนี่ย
<laughs> ได้นอนกี่คืนได้นอนกี่ชั่วโมง
40 นาที
กระดูกเอ็มร้อยแล้วนะครับผม จุ๊บนี่แหละครับทีมงานชาโดของเรา มือกลองกับชุด หวานแหววเหมือนเดิมครับพี่ออโต้ครับผม นี่ครับผมเหมือนเดิมครับ
รถบริษัทจนกวนอิมนะครับผมสวยงามมากนะครับ ปีนี้นะครับ ขบวนปีนี้ยิ่งใหญ่อลังการเหมือนทุกปีนะครับผม แปดเสียน สาวๆมังกรนะ
ติดตามช่องแชมป์แห่ไปเรื่อยครับ
เร็วเร็วโวด มาแล้วครับพระเอกของงานของเรานะครับ ขาดไม่ได้ครับผม คณะเองก่อศาลเจ้าปู่ย่าอุดรธานี นี่วันนี้ขบวนใหญ่มากครับผม สมาชิกหมดประมาณ200กว่าคนนะครับนี่น้องๆถือไปน่ารักไหม ไอ้ ยอด หน้ามา ป้ามบ่
แชมป์แห่ไปเรื่อยครับผม
ทุ่งศรีเมืองนะครับผู้อัญเชิญองค์เจ้าปู่เจ้าย่าครับคุณพินโยศรีวิชยางกูลครับประธานนะครับร่วมกับ คุณ ธนโชตินะครับศรีวิชยางกูลน้องฟุกนะครับรวมถึงผู้อัญเชิญองค์เจ้าย่าครับ คุณธนพรศรีวิชยางกูลครับสง่านะครับ คุณสุพัชราศรีวิชยางกูลน้องเฟรมนะครับจะเป็น รับอัญเชิญองค์เจ้าปู่เจ้าย่าครับ เชิญ เดี๋ยวรอก่อนนะครับรอพร้อมกัน เดี๋ยวรอเดินรอเข้าพร้อมกัน และรวมถึง อัญเชิญองครักษ์ฝั่งอากงอาม่านะครับคุณธงชัยหมูโตนะครับ คุณสุทธิพร ไทยสงนะครับในการอัญเชิญองครักษ์เจ้าปู่เจ้าย่าครับขณะนี้ องค์เจ้าปู่เจ้าย่า ได้อัญเชิญนะครับ ตามลำดับนะครับพินโยนะครับได้อัญเชิญองค์เจ้าปู่เจ้าย่านะครับ เข้าสู่ ที่ประทับทุ่งศรีเมืองแล้วนะครับ ขณะนี้คณะอากงและอาม่า กำลังเดินทาง
เสร็จแล้วครับภาคเช้า เอาอัญเชิญอากงอาม่าเข้าที่ประทับทุ่งศรีเมืองเรียบร้อย ขณะนี้เรารอขบวนจังหวัดนะครับเพื่อเราจะเข้าร่วมขบวนจังหวัดต่อ เวลานี้เราก็พักกันอยู่ที่บริเวณห้าแยกน้ำพุนะครับเพื่อรอเข้าขบวนจังหวัด มาดูคนขี้แงนี้ร้องไห้ ไม่รู้หน้ามันแต่งของใครไม่รู้เนี่ยมันร้องไห้เนี่ย
มึงให้บ่ มึงให้บ่ มึงอย่าให้มึง
เดี๋ยวไปดูตัวเองด้วย โอเค
ครับผม ทีมงานเราก็นอนจนเปื่อยหมดแล้วนะครับ
เดี๋ยวให้อ้นแล้วก่อนพาไปดูพี่น้องเรานอนตองแหลงตองแหลงแถวนี้นะครับ
ครับผม
ไปดูกัน
ครับผม นี่นะครับผมทีมงานของเรานะครับ นอนกันจนเปื่อยแล้วนะครับผมเหนื่อยไหมครับวันนี้ข้าวเช้า
เหนื่อยมากครับ กี่คำแล้ว
นี่ก็
สองพี่สอง
ทีมงานของเรานะครับ งูตายนะครับผม
งูตาย
งูตายแล้ว งูตายนะครับ
จะตายเฮีย
ทีมงานของเราก็นอนกันพักผ่อนนะครับแห่ภาคเช้าเสร็จ บางคนก็นอนอันนี้ก็นอน นี่นะครับผมเด็ดรูรอวันหอนบู เนี่ยโคตรจ้าผมบอกเลยตัวตึงชาโดคนที่สอง นี่ครับผม บรรยากาศการแห่ครับ นี่ผมระหว่างรอการแสดง มึงนอนหรือมึงยังอันนี้ได้อยู่เนาะ คณะกอครับผมยาวถึง นู่น
ใช่คนพาแห่ไหมครับ
ไม่แชมป์แห่ไปเรื่อยแชมป์แห่ไปเรื่อย แล้วผมบรรยากาศการแห่ก็รอการแสดงนะครับ บางคนก็นอนพักบางคนก็เล่นเกมนะครับผม เนี่ยผม เราเขาดำเขาแดงของเรา ชื่ออะไรครับแนะนำตัวหน่อยครับ
บ่ต้องซูมดอกกันสิซูมบัดนี้นะ
ชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรครับ
มึงก็ขยับออกไปอีกก็ได้
แล้วผมก็เราเขาแดงก็ถ่ายรูปกันนะครับผม เป็นกอหญิงก็อยู่ด้วยกัน คู่รักปะเนี่ย เขาถ่ายรูปกันเยอะแยะ นอนนะผม
ไม่นอนธรรมดา
อะไร
พี่ของไอทีมชาโดนะครับผม ครับผมบรรยากาศ การแห่ของเราก็ คึกคืน คึกคืนของเราเสมอ
ยังไม่ถ่ายยังถ่ายทำบอก
ถ่ายคนบะอยู่ซื้อมาแต่งหน้านะแต่งหน้า อันนี้ก็ปลาหลดนะครับผมปลาหลดนะครับ ไม่ธรรมดา นี่ผมหน้าเอ็งกอของที่แท้จริง ของแท้มีที่นี่ที่เดียวนะครับอุดรธานี ที่อื่นอย่าไปหาดูกันเลยนะครับมีที่นี่ที่เดียว ที่ชื่อว่าอุดรธานีนะครับ คณะอื่นเขาก็ ก๊อปไปหมดแล้วครับ
เอากวาดมั่งกวาดไม่นะ
แนะนำตัวหนะครับชื่ออะไรครับ
ชื่อแม็กครับ
แค้วครับแค้ว ดูแค้วครับ
แม็กครับ
ทำไมได้ชื่อนี้ดูแค้วครับ
ชื่อว่าไผ่คนหล่อนะครับที่สาวติดตามกันเยอะๆเขาก็เล่นอะไรตามภาษาเขา
เอาพระเอาขวดน้ำมาแน่
นี่หน้าอุลตร้าแมนนะครับ
นี่นะครับ ระหว่างการรอแสดงของพี่ป๊อปนะครับ พี่ป๊อปทำอะไรครับ พี่ป๊อปทำอะไรครับ
นั่งเล่น หลงกู
นั่ง พี่ป๊อปพูดไม่พอนะครับ ทุกคน
เรื่องของเขา
ครับผม
เว้ย
แกก็ให้ mini heart เราไปหนึ่ง step นะครับ นี่ก็งูนะครับ ผมแนะนำตัวหน่อยครับ
เฮ้ยเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เอา
ไม่ได้ไม่ได้ละ ฝั่งทีมงานชาโดของเราก็ประชุมแผนอะไรกันก็ไม่รู้นะครับ เสียเบแกก็เป็นพนักหัวหน้าแผนกหัวหน้าแผนก
มึงเก็บเงินเลยเนี่ยมึงเก็บเงินเลยเนี่ยเฮียนั่นดิ
มึงต้องในสูบก่อน
นะครับผมพี่เฟรมกับหอยคู่ใจนะครับ เป่าแม่แกเน้นเลียนะครับผมครับผมแล้วก็มาดู การแสดง รอการแสดงนะครับสิงโตก็ทำการแสดงโชว์อยู่ที่ห้าแยกน้ำพุนะครับผมแล้วก็มาแนะนำงูตัวใหม่ครับผม
สวัสดีครับผม แล้วผมมาร์คงูอุดรที่นี้ไม่มีสุดที่สุดแล้วครับในอุดร
ครับผม
สวัสดีครับ
จ้ะ ชื่ออะไรจ๊ะ
ชื่อไอค่ะ
ครับ พี่ป๊อปแกก็นั่งกับ พี่บิวคนดัง TikTok นะครับ TikTok พี่โคตรดังเลยพี่
คนดูเป็นแสนเนาะ
สุดๆใช่พี่กดใจก็เยอะ ฝากชื่อ TikTok นะครับ
ชิกดุดชิกดุด
ชื่อกระดุดดุดดุด ครับผม
พิมพ์ว่าบิวช้าก็ได้ค่ะ
บิวชานะครับผม
บิวช้า
บิวชา
บิวช้า บิวเตื่อยครับ
เนี่ยผมชื่อ TikTok คนเบิ่งเป็นล้านเลยครับผม
TikTok กูมีหรอก
TikTok ของเสียป๊อปก็มีนะครับ ประชุมแผนแล้วนะครับ เจเจ เจเจทีม เจเจทีม อาตงไปไหนคะ
อาตงอยู่บ้านค่ะ
เมื่อเช้าอาตงยังมาอยู่เลย
ใช่อาตงมา ก็ทำหาด้วยอ้นอ้ำอยู่ไหน ก็ต้องคิดถึง
ตรงๆคิดถึงอาตงนะครับ
ไอ้ซ้ำเจ้าได้งานเปลี่ยนหน้าจอแล้วเด้อ ก็ซับเบียร์คอนเฮีย
ตัวตึงไอ้กับกุยนะ
น้ำมันเบนซินครับเบนซิน91
เคล็ดลับของดีเมืองอุดรนะครับผมจุ๊บจุ๊บ
อันนี้ก็เป็นขบวนของแต่ละอำเภอนะครับ นี่ก็น่าจะอำเภอเมืองนะครับ ขบวนจังหวัดจะมีทุกอำเภอในจังหวัดอุดรนะครับ มาร่วมขบวนแห่นะครับผมโอ้น่ารักมาก นี่น่าใช่แล้วครับนี่คือขบวนแรกเป็นโซนก็เป็นของอำเภอเมืองนะครับ แล้วก็จะไล่ไปแต่ละอำเภอนะครับผม ขบวนจังหวัดแต่ละปีก็สวยงามมากนะครับ ใครมีโอกาสก็ไปวันที่1 ธันวาคมของทุกปีนะครับ
ก็จบกันไปแล้วนะครับ จาก คลิปแห่วันที่1ธันวาของคณะเองกอศาลเจ้าปู่ย่าอุดรธานีนะครับ โจรครับ ก็จบคลิปไปแล้วนะครับ ก็กราบขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ที่ ติดตามรับชม จากคลิป คณะเองกอศาลเจ้าปู่ย่าอุดรธานีนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับ บ๊ายบายปิดคลิปก่อนนะครับ